สวัสดีมนุษย์โลกทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ผมเติ้ล TLEKANMAN Channel วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงปราณอีกหนึ่งสายในเรื่องดาบพิฆาตอสูร วันนี้จะมาพูดถึงปราณเสียง เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีการ spoil ตอนเรื่องหน้าในเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ ถ้าใครไม่อยากรู้ spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับ ผู้ใช้ปราณเสียงในเนื้อเรื่องจะมีปรากฏออกมาเพียงคนเดียว นั่นก็คืออุซุยเทนเกน สำหรับปราณเสียงจะมีกระบวนท่าทั้งหมด 5 กระบวนท่า แต่มีปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องเพียง 3 กระบวนท่า คือ ปราณเสียงกระบวนท่าที่ 1 กัมปนาต ผู้ใช้จะทำการจิ้มดาบทั้งสองลงพื้นด้วยความแรงมหาศาลทำให้เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นทั่วบริเวณ ปราณเสียงกระบวนท่าที่ 4 นรกกัมปนาต ผู้ใช้จะทำการหมุนดาบคู่อย่างรวดเร็ว ระหว่างนั้นจะทำให้เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นไปด้วย เป็นกระบวนท่าที่ใช้ในการโจมตีและป้องกัน ปราณเสียงกระบวนท่าที่ 5 เสียงกรีดกังวาน ผู้ใช้จะถือดาบข้างหนึ่งกลับด้าน และหมุนดาบอีกข้างหนึ่งด้วยโซ่ที่เชื่อมกันไว้ และมีการปลดปล่อยระเบิดหลายลูกระหว่างนั้นด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปราณเสียง ใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปวิดีโอหน้า ผมจะมาทำปราณอะไรให้ได้รับชมกันกดติดตามเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ